สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammysee อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรสีผมที่ทางร้านไม่เคยบอกคุณนะคะว่าสีที่ทำออกมาเนี่ยมันใช้สีอะไรผสมกับสีอะไรนะคะ ซึ่งเราสามารถทำเองได้ที่บ้านถ้าเรารู้สูตรสีผมนะคะ วันนี้เราจะมาบอกหมดเปลือกเลยนะคะว่าสีไหนทำอะไรก่อนอื่นเพื่อนๆแคปหน้าจอก่อนเลยนะคะ แอมจะขึ้นสีให้ทั้งหมดนะคะ เป็นสีของเบอร์ลิน่านะคะ ทั้งหมด 12 สีนะคะ เพื่อนๆต้องแคปหน้าจอเก็บไว้เพราะเวลาแอมบอกสูตรอะแอมจะบอกว่าเบอร์นี้เบอร์นี้ผสมกับเบอร์นี้เพื่อนๆต้องแคปหน้าจอไว้นะคะ โอเค 1 2 3แล้วก็แคปไว้อีกสีหนึ่งนะคะ แถมด้วยมันอยู่นอกตารางนะคะ ก็เป็นสี A18 นะคะ แคปไว้เลย 1 2 3 โอเค รวมทั้งหมดมี 13 สีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สีแรกเลยค่ะ สีแรกนะคะคือสีบรอนซ์เขียวหม่นนะคะ สีออกเทาๆบรอนๆนะคะ แล้วก็มีประกายเขียวหม่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ สูตรเขาคือจดนะคะ ถ้าเพื่อนๆผมดำนะคะ ให้ฟอกสีผมก่อนนะคะ ด้วยดีแคสผงสีทองนะคะ บวกไฮโดรเจน 9% นะคะ ฟอกให้ได้ระดับก่อนนะคะ ส่วนสีที่ผสมนั่นก็คือสีเบอร์ A18 กับ A31 นะคะ เอามา mix กันนะคะ 2 สูตรนะคะ ผมสั้นผมยาวใช้ตามหลอดนะคะ ถ้าผมยาวก็2หลอดนะ ก็อย่างละ2หลอด ถ้าผมสั้นก็อย่างละหลอดนะคะ ก็คือลงสีจากโคนผมถึงปลายผมเลยเว้นปลายไว้1นิ้ว พอสีใกล้ๆจะแบบใกล้จะได้สีแล้วค่อยลงที่โคนอีกทีนึงนะคะ สีก็จะได้ตามภาพนี้เลยค่ะ สีที่2ก็เป็นสียอดฮิตเลยนะคะ สีเทาประกายน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะ โอเค รูปประมาณนี้นะคะ วิธีทำก็คือหากใครมีผมสีดำก็คือฟอกผมก่อนตามสูตรที่บอกเลยนะคะ ฟอกผงสีขาวกับไฮโดรเจน 9% ให้ได้ระดับสีนะคะ ส่วนตัวสีเนี่ยสูตรก็คือเบอร์ริน่า A6 นะคะ แล้วก็เบอร์ริน่า A41 แล้วก็เบอร์ริน่า A21 ใช้ 3 สีนะคะ ส่วนผสมก็คือใช้ทั้ง 3 หลอดผสมลงไปเลยนะคะ ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะแล้วก็ลงผมจากโคนถึงปลายนะคะ เว้นโคนผมไว้ 1 นิ้วนะคะ พอสีใกล้ๆเริ่มได้แล้วก็ค่อยมาลงโคนอีกทีหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็จะได้สีตามรูปนี้เลยค่ะ สีต่อไปนะคะเป็นสีแบบ soft ๆใช้ทำแล้วสามารถไปทำงานได้ไปพบปะประชุมปะปังอะไรได้หมดเลยนะคะเป็นสีน้ำตาลโทนสว่างนะคะสีนี้สวยเซ็กซี่ตามรูปนี้เลยค่ะ โอเคแล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะก็คือต้องฟอกผมก่อนสำหรับคนที่ผิวผมดำนะ <laughs> ไม่ใช่ผิวดำคือสำหรับคนที่ผมดำนะก็ฟอกสีผมด้วยผงสีทองของ d c a s นะคะบวกกับไฮโดรเจน 9% ฟอกให้ได้ระดับนะคะแล้วก็มาผสมสีนะคะสีที่ผสมกันก็มี เบอริน่า A16 กับเบอริน่า A27 นะคะผสมในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะถ้า2หลอดก็2หลอด1หลอดก็1หลอดอัตราส่วนเท่ากันผสมแล้วก็ลงจากโคนถึงปลายเว้นโคน1นิ้วนะคะแล้วก็พอสีผมเริ่มได้สีที่ต้องการค่อยมาลงโคนนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจะได้สีผมตามนี้เลยค่ะ มาที่สีต่อไปนะคะสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สุภาพแต่แอบเก๋แอบแบบมีสไตล์เล็กน้อยนะคะคือน้องๆนักศึกษาทำได้คนทำงานทำได้ใช้ทำงานใช้ประชุมอะไรยังดูสุภาพอยู่นะคะสีนั้นก็คือสีน้ำตาลโทนสว่างเหลือบเขียวนะคะสีนี้สวยมากๆเลยจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนการทำก็คือถ้าใครผมดำก็เหมือนเดิมก็ฟอกสีผมก่อนนะคะแล้วก็ตัวส่วนเนื้อสีเขานะคะประกอบไปด้วยเบอริน่า A16 นะคะแล้วก็เบอริน่า A27 แล้วก็เบอริน่า A31 นะคะผสมในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะผมยาวผมสั้นก็ใช้อัตราส่วนให้เท่ากันนะคะแล้วก็ลงตั้งแต่โคนจดปลายนะคะเว้นโคน1นิ้วเหมือนเดิมทุกประการเลยค่ะแล้วก็สีผมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีต่อไปนะคะเป็นสีน้ำตาลทองโทนสว่างนะคะสีนี้ก็สวยเก๋ทันสมัยมากๆเลยนะคะรองจากสีโทนสีเทานะคะ สีนี้นะคะ ส่วนประกอบ ของสีนะคะผสมไปด้วยเบอริน่า A16 กับเบอริน่า A7 นะคะใช้อัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะผมยาวผมสั้นก็ใช้อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ1หลอดก็1หลอดอัตราส่วนถ้า2อีกสีนึง2หลอดอีกสีก็2หลอดนะคะวิธีการทำก็คือเหมือนกันเลยก็คือทาตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะแล้วก็เว้นโคน1นิ้วนะคะพอสีใกล้ๆได้แล้วก็ ลงโคนตามทีหลังนะคะแล้วก็ล้างออกสีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยเก๋เปรี้ยว สุดๆสีต่อไปนะคะเป็นสีที่เปรี้ยวมากๆเลยนะคะสีแบบว่า เลิศบอกเลยนะคะสีเทาประกายน้ำเงินนะคะสีเนี้ย มันจะมีตัว แม่สีขาวของ D-Cash ด้วยนะคะเพื่อนๆจดรหัสไว้เลยนะคะรหัส BHO-00 นะคะตัวนี้ต้องใช้ฟอกก่อนเพื่อให้ผมเนี่ยขาวมากที่สุดนะคะจะไม่ใช้ตัวแม่สีนี้ไม่ได้เลยเพื่อนๆต้องใช้ฟอกก่อนนะคะเมื่อฟอกเสร็จจนขาวระดับ10เลยนะคะเอาให้ได้ระดับ10พอขาวได้ระดับ10แล้วก็ลงเบอริน่า A41 ลงไปเพื่อนๆก็จะได้สีผมตามนี้เลยค่ะ สีต่อไปนะคะสีเนี้ยแอมเคยทำแล้วลงคลิปแล้วก็ยอดวิวเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะว่าสีเป็นสวยมากๆเพื่อนๆแนะนำเลยนะคะสีนี้ก็คือสีเทา สีบรอนซ์เทาประกายเขียวนะคะคือแบบสีสวยมากๆเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ นะคะแล้วก็ส่วนวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยใครที่ผมดำนะคะต้องฟอกสีผมให้ได้ระดับก่อนนะคะสักระดับ8ก็ได้แล้วนะคะแล้วก็สีที่ใช้ในการทำผมสีนี้นะคะก็คือ สีที่ใช้ทั้งหมดมี3สีนะคะแต่ว่าอัตราส่วนทั้ง3สีเนี่ยไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆจดดีๆนะคะ สีเบอริน่า A32 1หลอดนะคะสีเบอริน่า 30 A31 ครึ่งหลอดนะคะ เกินครึ่งหลอด1/3อะค่ะเหลือไว้นิดนึงนะคะสีที่3เบอริน่า A27 เซต1/4ค่ะครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอะค่ะของหลอดนะคะใช้ผสมอัตราส่วนตามนี้นะคะคือ เบอร์32 1หลอด31เศษ1/3หลอดนะคะเบอร์27เศษ1/4หลอดนะคะใช้ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็ ลงผมได้เลยตั้งแต่โคนจรดปลายเว้นโคน1นิ้วนะคะและ ทิ้งไว้นะคะพอได้สีผมตามที่ต้องการแล้วก็ลงโคนตามแล้วทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะสีผมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสีนี้สวยมากๆนะคะแนะนำเลยค่ะ สีต่อไปนะคะสีนี้เป็นแบบว่า fashionista มากๆเลยนะคะคือน้องๆนักศึกษาหรือใครที่ทำงานเนี่ยไม่น่าจะทำสีนี้ได้ไม่สามารถทำได้น่าจะเป็นแบบว่าคนที่แบบเป็นเจ้าของกิจการเองหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยสีเนี้ย เลิศมากแม่นะคะสีนี้ก็คือสีชมพูพาสเทลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนทำยังไงนะคะ ขั้นตอนของเขานะคะก็คือเหมือนสีอื่นเลยคือต้องฟอกสีผมก่อน ด้วยผงฟอกดีแคสสีขาวนะคะบวกกับไฮโดรเจน 9% นะคะฟอกให้ได้ระดับไปจนถึงระดับ10เลยเพราะสีเนี้ยต้องฟอกให้ได้ระดับถึงระดับ10นะคะให้ขาวมากๆเลยสีมันถึงจะได้แบบออกมาเป็นชมพูพาสเทลนะคะถ้าได้แค่ระดับ7ระดับ8ยังลงไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องกัดอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนสีที่ผสมนะคะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะเพื่อนๆเตรียมจดนะคะสีแรกนะคะเป็นเบอริน่า A24 ใช้ครึ่งหลอดนะคะสีต่อไปเป็นเบอริน่า A21 ใช้2ข้อนิ้วเท่านั้นก็ประมาณนี้1 2ใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีต่อไปเบอริน่า A16 ใช้1หลอดนะคะอัตราส่วนเท่ากันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆผมยาวเพิ่มแบบเบอริน่า A16 เป็น2หลอดอย่างอื่นก็ต้องเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งในอัตราส่วนเท่ากันนะคะแล้วก็ลงตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะทิ้งโคนไว้1นิ้วเหมือนเดิมเลยพอครบเวลาของเขาแล้วสีที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สีต่อไปนะคะเป็นสีที่สวยมากๆอีกสีนึงเช่นเดียวกันเลยแอมไว้มีโอกาสแอมจะทำคลิปสีนี้ด้วยนะคะเป็นสีบรอนซ์เขียวนะคะเป็นสีบรอนซ์เขียวเลยซึ่งสีสวยมากๆเลยนะคะสีเนี้ย2สีใช้2สีผสมแต่2สีเนี้ยไม่มีในตารางที่แอมให้แคปไปนะคะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆจดแล้วก็ไปหาเอาตามร้านก็ได้นะคะขั้นตอนการทำนะคะก็คือถ้าใครผมดำก็ฟอกสีผมก่อนตาม step เขาเลยนะส่วนตัวสีเขาคะ ตัวเนื้อสีนะคะผสมไปด้วยเบอริน่า A35 1 หลอด กับเบอริน่า A38 1 หลอดใช้อัตราส่วนเท่ากัน1ต่อ1นะคะถ้าผมยาวก็2ต่อ2นะคะเพื่อนๆจดสูตรไว้แล้วแล้วก็ เหมือนเดิมเลยลงตั้งแต่โคนจรดปลายเว้นโคน1นิ้วนะคะพอได้เวลาเขาแล้วก็ค่อยลงโคนอีก1นิ้วที่เหลือแล้วก็ทิ้งไว้จนได้สีตามต้องการแล้วก็ล้างออกสีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสีสวยมากนะคะสีนี้สายฝอมากเลยถ้าใครชอบต้องลองทำนะคะ สีต่อไปนะคะสีนี้ก็สามารถนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานก็สามารถทำได้นะคะสีนั้นก็คือสีบอลเขียวสว่างนะคะสีคือค่อนข้างแบบว่า มีความ unique ในตัวคือแบบ คือทำเหมือนไม่ทำอ่ะแต่ก็ดูรู้ว่าทำสีมาแล้วสีแบบว่า fashionista เหมือนกันนะแต่แบบว่าแอบเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือต้องกัดสีผมก่อนเหมือนเดิมเลยขั้นตอนเหมือนเดิมถ้าใครผมดำยังไงก็ต้องกัดสีผมก่อนลงสีนะคะเพื่อนๆแล้วก็สีที่เขาใช้เนี่ยมีทั้งหมด3สีนะคะเพื่อนๆจดตามเลยค่ะสีแรกเบอรีน่า A16 นะคะ1หลอดเบอรีน่า A40 1หลอด เบอรีน่า A31 1หลอดใช้อัตราส่วน1ต่อ1ต่อ1เท่ากันทั้งหมดนะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็ลงผมได้เลยตั้งแต่โคนจดปลายแล้วก็เว้นโคน1นิ้วพอได้สีแล้วก็ลงโคนเพิ่มพอได้สีเท่ากันทั้งศีรษะแล้วก็ล้างออกก็จะได้สีผมตามนี้เลยค่ะ มากันที่สีสุดท้ายแล้วนะคะสีนี้ขอบอกเลยว่า สีปราบเซียนทำยากมากเวอร์ถึงไปทำที่ร้านบางร้านก็บางทียังไม่ได้สีตามที่ต้องการเลยนะอะเพราะฉะนั้นในเมื่อไปทำที่ร้านยังไม่ได้สีตามที่ต้องการเราก็มาลองผิดลองถูกทำเองดีกว่าถูกไหมจะได้ไม่เปลืองเงินเปลืองทองนะอะ สีนั้นก็คือสีม่วงพาสเทลนั่นเองค่ะม่วงเทาพาสเทล นึกออกไหมเดี๋ยวแอมขึ้นสีไว้ให้ตรงนี้ นี่ค่ะสีนี้ทำยากมากๆเลยคือทำสีเนี้ยร้านไหนทำได้ร้านนั้นคือnumber one แต่ส่วนมากจะแบบเป็นสีปราบเซียนนะทำกันไม่ค่อยออกมาตรงปกเท่าไหร่นะอ่ะขั้นตอนการทำก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆต้องไปกัดสีผมให้ได้ระดับสีนี้สีผมที่กัดต้องได้ระดับ10เท่านั้น10 11ได้หมดเลยเพราะว่าสีผมต้องขาวมากๆถึงสามารถลงสีเนื้อสีลงไปแล้วได้ตามนี้นะคะตัวเนื้อสีของเขานะคะเพื่อนๆจดนะคะ อ้อลืมบอกไปนิดนึงนะคะ ขั้นตอนการกัดสีผมนะคะจำเป็นต้องใช้แม่สีขาวของ DCAS นะคะ เบอร์ B H S ที่เป็น H ฮ่องกงอะค่ะ BHO-00 เหมือนตัวเมื่อกี้นี่นะคะที่ต้องใช้แม่สีขาวนี้ในการกัดด้วยนะคะ ตัวสีนะคะจดนะคะใช้เบอริน่า A6 นะคะ 1/3 หลอดนะคะ เบอริน่า A24 ใช้แค่ 2 ข้อนิ้วนะคะนิดนึง แล้วก็เบอริน่า A21 ใช้ 5 ข้อนิ้วเพื่อนๆนับข้อนะใครข้อสั้นข้อยาวกันอะนับเอานะคะ แล้วก็สีสุดท้ายเบอริน่า A16 ใช้ 1 หลอด A21 เนี่ยค่ะใช้ 5 ข้อนิ้วคือมันเป็นตัวโทนสีเทา เราต้องใส่เข้าไปผสมกับสีสว่างเพื่อปรับสีให้สีมันได้เป็นพาสเทลม่วงพาสเทลออกมา เราไม่ต้องการให้มันม่วงเป็นแบบม่วงเจ้าป้า เราต้องการให้มันเป็นม่วงพาสเทล เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใส่สีเทาลงไปเบรกเขา แล้วก็สี A24 ใช้ 2 ข้อนิ้ว ก็คือลงไปเบรกสีม่วง ตามนี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ผสมกันในอัตราส่วนเท่านี้นะคะ แล้วก็ ลงทิ้งไว้ตามสูตรเลยก็คือเว้นโคน 1 นิ้ว แล้วพอได้สีแล้วก็ค่อยมาลงที่โคนอีกครั้งหนึ่งพอได้สีตามต้องการแล้วก็ล้างออกเพื่อนๆก็จะได้สีนี้เลยค่ะ สีเนี้ยสีปราบเซียนจริงๆเลยนะ เพื่อนคนไหนทำสีนี้แล้วทำออกมาได้นะ มาคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวแอมมีรางวัลแจกมาเลยดีกว่า คือเพื่อนๆคนไหนทำสีนี้ออกมาแล้วได้สีตามนี้นะ มา inbox มาคุยกันเลย เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ เป็นพวกแบบทำสีผมนี่แหละ แสดงว่าคุณเนี่ยไปเปิดร้านได้เลย เพราะสีเนี้ยสีปราบเซียนบางร้านยังทำไม่ได้เลยนะคุณทำได้นี่ถือว่าแบบคุณเก่งมากโอเค number one <laughs> ฉันยกให้เธอ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาบอกสูตรสีผมลับๆที่ร้านทำผมไม่เคยบอกเรานะคะ มาบอกหมดเลยวันนี้เป็นสูตรของทางเบอริน่าทั้งหมดเลยนะคะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เมนต์มาคุยกัน จะได้มาบอก trick เกี่ยวกับสูตรทำสีผมกันอีกนะ ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวจะไปทำสีผมก่อนนะ